หึ
เออ มีบักหอยมีแต่บักหน่วยใหญ่ๆ
เออมาขัวหมกหอยครับมื้อนี้ มาเลาะห้วยขัวหมกหอย มีบ่
เออมีพุ่นโคโลเคเลอยู่มีแต่บักหอย
เออ มันคือเป็นดินเหนียวจั่งซั้น
เหนียวแล้วเอาไปออม
เออ
จางแล้ว ดินมันน้ำมันกำลังบกใหม่ น้ำมันบกใหม่ดินมันเหนียวนะ โอ้ย
เหนียวเนาะ
อืม ดินเหนียว ออมใส่ผักอีเลิศ
อืม ไสล่ะหมกหอยน่ะ
พู้นเด้เสียงมันมันดินเหนียวมันอันนี้ นี่หน่วยบักหอย
มันบ่ออกเนาะมันเป็นดินเหนียวเนาะ
แม่น มันบ่ออกหน่วยไผหน่วยมันเดะล่ะมันดินเหนียว ดินมันกำลังแห้งใหม่ เสียงมันขวกๆอยู่
อืม แถวนี้บ่มีบ่ล่ะ ทางนี้
จำมาจกกับมัน
ตัวสับเอาเว้ยตัวสับแจ๊ะๆแจ๊ะๆมันบ่เห็น น่ะ จักบักหอยจักอิหยังเนาะ
บักหอยมันอัน
มันดินเหนียวเนาะ
ดินมันเปียกเออดินมันแห้งใหม่เนี่ย
พี้เด้ทางพี้เด้ บ่มีบ่ หึอิหยัง
จักอาทิตย์หนึ่งสิ น้ำมันแห้งใหม่ จักอาทิตย์หนึ่งก็บ่เขาบ่
อืม ทางพี้เขาบ่ลงมาดอก มาหาเลาะห้วยครับ มาเลาะเล่นไปซั้นล่ะ มื้อแลงสิมาฉีดยาบักแตงโม บ่มีวะทางนี้คือบ่มีวะ
อีใจกินกินเขาง่ายอยากเกิดมา
โอ้มีปลิงปลิงยังสิมีเขาไง
เขาง่ายแบบ
เว้าเป็นตาย้านแหม
ไม่ใจนี่ มันบ่เป็นตาน่าเสียเด้อนี่ มันมาเสียไกลเนาะปวดปวดอยู่ท้องโตนี่
มีอยู่บ่
เออ อิหยัง
บักหอยนั่น เอา
เป็นใช้ชุดยังไง
บ่เออโศกอยู่หั้นล่ะขัวอยู่หั้นล่ะ ย่างไปเบิ่งทางนี้ก่อน เออ อู้ยห้วยก็รกแรงครับ พู้นน่ะ รกแรงแหม บ่ได้มาจักเทื่อเฮ็ดแต่เวียก ไปแต่ขายของ อู้ยรกขนาด อุ้ยรกแรงครับ แต่ว่าเป็นตามีอยู่ทางนี้นะ หกขนาด อยู่ข้างบนพุ่นก็เป็นกันนาครับ อยู่ข้างบน นี่เป็นห้วยเป็นฮ่อง ผมก็ลงมาเลาะ พาแม่ทัพมาหาโศกบักหอยมาหาขัวบักหอยมึง เพิ่นอยากมาก็เลยมาเลาะเล่น ตอนเย็นก็จะไปฉีดยาบักแตงโม แมงไหม้หลาย โอ้ อิหยังน้อกินมันน้อบักหอยเนาะ หกขนาดทั้ง จะเป็นฮ่องไปเลยล่ะครับ ข้างหน้า น้ำก็ยังบ่ทันได้บกอยู่ โอ้ ฮอยหนูฮอยหยังหลายตัวนี้ มีแต่ฮอยหนูครับนี่ ฮอยหนู โอ้ หนูออกหากิน มาเป็นแปลนติ โอ้ เพิ่นใส่ด่าง น่าจะใส่รัดงูสิงอิหยังนะ อยู่ข้างบนน่ะ แต่ก็บ่รู้ว่าเป็นของไผดอก ผมบ่ได้มาจักเทื่อ มันเป็นด่างเขาใส่ ใส่รัดงูรัดหยังนะ ใส่รัดงูสิงพู้นน่ะ แบบนี้ เอ้า มีบ่ บ่ ย่างมานำห้วยล่ะ อึ๊บ กลับไปหาเพิ่นก่อน โอ้ย ฮอยหนู มีแต่ฮอยใหญ่ๆ มีบ่แถวนำโต เป็นตามีอยู่ตั่วล่ะ รกแรงครับ มีแต่หนู ฮอยหนูกินบักหอยแหม เออ มีแต่ มีแต่ฮอยหนูย่างนำห้วยนำฮ่องนี่นะพี่ ฮอยหนูหลายขนาดเลยวะ นี่มีแต่ฮอยหนูครับ บ่มีติ
ไปนั่งดีกัน
เป็นตามีอยู่เดะแถวนี้เนาะ ลอดมาติล่ะ รกแรง <laughs> คน คนจ่อยลอดป่าไม้ <laughs> รกแรง ใส่ละได้นะ ว้าย ได้บักหอยกาบพร้อม <laughs> พอแล้วแลง เท่านี้ล่ะครับ